สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวบันไดงูนะครับยี่สิบบาทนะซื้อมาให้ เอ่อตัวมันก็จะมีสามตัว เราเหลือแค่ตัวเดียวเพราะมันหายไป เนี่ยครับเป็นตัวนี้เดี๋ยวจะมาทดสอบเล่นมาหอมมาเล่นกับพี่เนี่ยมา หอมมันสีไหนพี่เอาสีเขียวหอมมันสีอะไร
เอาสี
โอเคเราก็จะเอาอันนี้เก็บไป เอาสองอันนี้เก็บไปนะครับ
บันไดงูนะคะ คนที่จะไม่ดีนะคะ
มา
ลูกต่อของเรามี
เราไม่อยู่ตรงนี้นะ อ่ะหอมเล่นก่อนเลยหอมหอมโยนก่อนเลย หอมโยนก่อน หอมโยนสีฟ้า โยนเลย ได้สามนะครับขึ้นมานี่เลยหอม
คือตัวไหน
หอมขึ้นมา
ตัวนี้เหรอ
อยู่มาอยู่นี่ครับ ตาผม ได้สามเข้ากัน อ่ะตาหอมหอมโยนหอมโยน ห้านะครับ
หนึ่งสอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ หอมต้องมาทางนี้ทางนี้ทางนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหอมตกมาตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้หอมตกนะครับเนี่ยคุณตะกล้องครับมาโชว์ตรงนี้หน่อยนี่เป็นหางงูครับ โอเคครับ แล้วมา
เราต้องมาทางไหน
หอมต้องมาอยู่ตรงนี้เพราะหอมร่วงหอมอยู่ตรงงูใช่
เราต้องไปทางไหน
หอมมาหยุดก่อนตาพี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่ะหอมโยน ได้สาม
เฮ้ยเราทำเอง
มานี้มานี้มานี้
พอยัง
ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยล่วงตาหอม สี่มานี้ หนึ่งสองสามสี่นะครับ สี่ หนึ่งสองสามสี่ เอาหอมโยน สามหอมเดินมาตรงนี้ หนึ่งสองสามขึ้นมานี่ แล้วผมนับ สี่ หนึ่งสองสามสี่ หอมเดิน ที่สี่
ไปทางไหน
ไปทางนี้ไปทางนี้ หนึ่ง สองไม่ใช่หอมอยู่ตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง อ่ะหอมโยนเลข สี่ หนึ่งสองสามสี่ สี่ หนึ่งสองสามสี่นะครับ อ่ะหอมโยน หนึ่งสองหอมเดิน หนึ่งสองสามสี่ห้าขึ้นมานี่ ว้าวน้องผมเล่นเก่งจัง ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะหอมโยน สามนี่จับมือพี่เนี่ย หนึ่งสองสามแล้วหยุดก่อน สาม หนึ่งสองสาม เอาหอมโยน สามนะครับ หนึ่งสองสามแต่ที่มั่ง สาม อย่างนี้นะครับน้องหัวงูนะครับ
ห้าสี่
เร็วๆครับ นั่งเลยครับ ไปสี่นะครับ สี่หอมมาเดิน มานิดหนึ่ง
ตะเวน
สองสามสี่ห้าเกือบลงเลยนะครับนี่หัวงูนี่ สองหนึ่งสองสามหอมเดิน สอง หนึ่ง
ดึง
หนึ่งหอมก็ตกมาตรงนี้นะ มาหอมนี่ สามหนึ่งสองสามปึ๊ดปึ๊ด นี่ครับบันไดอยู่นี่นะครับ จาก
บันไดสวรรค์
นี่ครับเขาเราจะเรียกบันไดสวรรค์ สี่สิบเอ็ดนะครับขึ้นมาแปดสิบเจ็ดครับโอ้เร็วมากเอ้ย
แปดสิบห้า
แปดสิบห้า
นับเด็กนับผิดเลย
มา ตาหอมอะหอมโยนครับ สี่หอมเดินดิมาจับมือพี่แล้วเดิน หนึ่ง สองสามสี่ขึ้นมานี่ ตะกล้องช่วยจับกระดานไม่ได้นะครับ สี่นะหนึ่งสองสามสี่ขึ้นมานี่ มาโยนครับ
เอ้ยยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้โยน
อะไรครับห้านะครับ
สี่ห้าห้า
ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า อยู่นี่อยู่นี่
ตอนนี้กำลังสูสีกัน
หกนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกว้าวเอ้ยเดี๋ยวมีตัวครับ หอมอยู่นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ยล่วง ออกมาเล่นดิ
เอ็งรู้ได้ไงวะ
เร็วเร็ว
เอ็งเรื่องงูอะ
เร็วโยนโยน
ตะกล้องร่วง
ไปครับ
ได้ ได้ได้หกอ่ะ
หกหกนะครับ หกนะครับ
อุ้ย จะรู้
เอาตรงกลาง
จะรู้ไหมเนี่ยใครอยู่เลข
นะครับเอา
งั้นก็ขอจบแค่นั้นแหละ
เอา งั้นเรา นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดครับตะไคร้
วันนี้เราก็จะกบการรีวิว ถ้าชอบก็ลืมกดคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ